สบายดี สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางกะอยู่ไร่อยู่นาเนาะ บ่ได้ไปไส ยามมื้อเช้าก็ออกมานาตั้งแต่เช้าๆ เนาะ ออกมานา แล้วกะตอนนี้เฮากินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ เฮาก็สิลงไปกู้ข้าวเนาะ แต่สาวขนหั้นเป็นคนกอง กองข้าวกองแล้ว แล้วก็คือแบบขนข้าวใส่รถไถเนาะ บ่อนใดเอารถไถลงบ่ได้ก็เอาล้อยู้ ยู้มาใส่รถไถ เพราะว่าหนทางมันบ่แห้งเนาะ สาวขนก็กองข้าว กองให้อ้ายมัด เพราะว่าอ้ายเพิ่นมาเมื่อวานนี่เนาะ ก็เลยได้มาขนข้าวซอยสาวขน ถุงมือก็ขาดไปเลย เป็นสไตล์เนาะ <laughs> ซื้อแล้วต้องใส่ให้คุ้ม จนขาดแอบแหยบใส่บ่ได้จั่งถิ่ม เฮาก็สิลงไปเฮ็ดเวียกเนาะ แบกข้าวนี่ถือว่าเมื่อยสุดๆ เลย เพราะว่าบ่อนใดอันล้อไปบ่ได้มันยัง เฮาก็แบกเอาหั้นนะ เพราะว่าคันนาก็มีแต่บ่อนขุดๆ เนาะ เมื่อวานนี่ก็จนค่ำจนมืด มื้อนี้ก็คือสิค่ำอีกเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง จะฮอด 2 โมงแล้ว บ่ายโมงครึ่งเนาะ เฮาก็ลงเฮ็ดเวียก กองข้าวเป็นกองเป็นกองแบบ แล้วก็ให้อ้ายเฮามัดเนาะ เพราะว่าสาวขนมัดบ่แน่นหั้นนะ คันเวลาเฮาแบกแล้วมันสิขวะ คันมันบ่แน่นเนาะ บ่เว้าหลายเนาะ ก็ลงไปเก็บข้าวนำกันเลย บรรยากาศก็แจ่มใสคักเนาะ เป็นเวลาบ่ายโมงจะฮอด 2 โมง โอ้ย อากาศดี ดีแฮง ดีแบบร้อนๆ หน่อยหนึ่ง <laughs> ข้าวเฮาไฮ่นะสิกรอบเลย ไฮ่นาโตที่สาวขนสิกองเนาะ ก็โตนี้แหละ ผู้ใดดุมาเด้อ มาเด้อ มาเฮ็ดเวียกซอยแหน่ เฮ็ดเวียกกับอ้ายเนาะมื้อนี้ เพราะว่าแม่แม่นกองข้าวอยู่ลานเนาะ สาวขนกับอ้ายแม่นขนข้าวอยู่นี่ ข้าวนี่ก็สิงามๆ แหน่ เพราะว่าอ้ายตัดเนาะ บัดนี้เฮาก็สิบ่ให้ตัด เฮาสิเกี่ยวเอา ตัดนี่ถือว่าเมื่อยอีหลี เมื่อยอะหลอ สิให้เบิ่ง สิให้เบิ่ง <laughs> เพราะว่าอ้ายเพิ่นตัดบ่เป็นเนาะ คันผู้ตัดเป็นก็สิงาม เบิ่งแหน่ นี่ขี้ร้ายแท้ๆ ขี้ร้ายอีหลีอะหลอ อันนั้นก็เป็นอ้ายสาวขนเนาะ อ้ายกก ผู้ตัดข้าวนี่คือว่าอ้ายผู้ที่สอง มีหลายอ้ายแท้ๆ อันนี้ก็สาวขนกองเมื่อกี้นี้เนาะ นี่ เป็นกองน้อยๆ ตะปุตะแปะ พอดีเป็นตาแพงหั้นแหละ หากก็บ่อยากงามปานใด บัดมัดพู้นแหละจะงามเนาะ มาเก็บข้าวช่วยด้วย <laughs> เช้านี้เฮาก็เก็บละไฮ่หนึ่งเนาะ ก็แล้ว แต่ยังบ่ได้ขนขึ้นมา เพราะว่าทอแต่มัดแล้วซื่อๆ นะ ยังบ่ได้ขนขึ้นไปใส่ลานเนาะ ป่ะ มาขนข้าว มาขนข้าว มาเก็บข้าวมัดเนาะ ผลงานของอ้ายออกมาตัดก็คือตัดจักบ่ขาด ตัดกกข้าวฮอดบ่ขาดเนาะ เฮ็ดกระชุกกระชากอยู่ คือแบบเฮาเฮ็ดเป็นกองแบบซี้แล้ว เฮาก็ยังสิไป บัดมื้อหน้าก็สิมาเกี่ยวเอาอีกเด้ อ้ายตัดบ่เป็นงามแฮงเลย อันนี้คือเป็นแบบอ้ายตัดบ่ขาดเนาะ สุดเร่งนี่แม่นตัดบ่ขาดเบิด สาวขนเฮ็ดกองมื้อเช้านี่ก็บ่ขาด มื้อหน้าก็ยังสิได้ไปเกี่ยวเอาอีก ลอยแข้งเด้เว้ามาเลย <laughs> อยากไวโพดเนาะ อ้ายเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นก็เลยได้ช้าซ้ำ จักหน่อยก็ท่าเบิ่งตอนสาวขนแบบกองใกล้สิแล้วเนาะ ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด มื้อนี้ว่าก็สิพาไปเบิ่งอ้ายเพิ่นมัดข้าวอยู่ลุ่มเลยพู้นแหละเนาะ เพราะว่าโตที่เรามัดแล้วนะ ว่าขนแนวใดแนวใดหั้นนะเนาะ อันนี้ก็เป็นรถไถที่เราขนข้าวเนาะ สาวขนขนมามื้อเช้านี้นี่ ตอนเกี่ยวข้าวได้เคิ่งหลายเติบหั้นแหละ ขนตอน 10 โมงเช้า เพราะว่าน้ำหมอกเสด็จ ทำอิดก็กองข้าวให้อ้ายเนาะ เพราะว่าคันสิกองก็ให้อ้ายมัด ให้ทั้งมัดทั้งกองผู้เดียวเลยเนาะ สาวขนต้องมาขนข้าวใส่รถไถไว้ อ้ายมัดข้าวแล้วจั่งสิได้เอารถไถแบบไปใส่ลานมาหยังหั้นนะ เอาข้าวใส่ลานเนาะ เวียก รถไถอีห้าง <laughs> ลีนย่อยแสะๆ รถก็ได้ จักเป็นแม่นหยัง บ่จักซ้ำ ของแท้ เอาโซ่อ้อมไว้อยู่ เป็นตาย้านมันหลุด พู้นแหละ บ่อนเฮาสิไปก็ได้ เข้าบ่อนเป็นมัดเป็นมัดพู้นแหละเนาะ สาวขนก็ทั้งขนทั้งกองให้อ้ายมื้อเช้านี้ บรรยากาศก็คักอีหลี เฮาย้านมันค่ำเนาะ เฮาเลยไปเฮ็ดก่อน อันนี้ก็เป็นล้อ ล้อที่สิขนข้าวหั้นแหละ เชือก มีตุกน้ำพร้อม แต่ตุกน้ำเฮาก็เบิดเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้องเฮา เพราะว่าสาวขนไปขนข้าวแล้วก็ตั้งกล้องไว้เนาะ เพราะว่าบ่มีผู้จับกล้องคือเก่าหั้นแหละ ให้ขาตั้งกล้องซ่อยเนาะ เฮาก็สิโยกไปตามคันนา คันนาก็ขี้ล่ายๆ หนึ่งดอก แต่ก็บ่ได้โยกล้อให้เห็นดอกเนาะ เพราะว่า <laughs> จับกล้องบ่เป็นเบื้องเดียว หนทางก็บ่ได้ดีเนาะ เป็นขลุกขลิก เบิ่งแหน่ ก็มาเบิ่งนำกันเนาะว่าสาวขนสิใส่ล้อน้อยๆ นี่ได้จักมัดเนาะ อันนี้ก็เป็นมัดข้าวเฮาเนาะ เพื่อสิขนเบิดไฮ่นี่ก็ สาวขนก็เติบหนึ่งพู้นแหละเนาะ เพื่อสิแล้ว เพราะว่าล้อเฮามันก็น้อยๆ เนาะ ส่ำสิเมื่อย <laughs> นี่ มีแนวให้เบิ่ง อ้ายสาวขนตัดข้าว จักไปตัดท่าใดเนาะ ข้าวฮอดบ่ขาด เบิ่งแน่ ซ้านี่ก็บ่แม่นน้อยๆ เมื่อยพร้อมอีก เพราะว่าตอน้อยๆ มันหลุดลงเบิด พี้ บ่แม่นเป็นน้อยๆ ได้เป็นหลายๆ <laughs> มีแต่คนบ่มาเห็นเนาะ ซะเขาสิหัวขวัญว่าตัดข้าวแนวใด ส่องๆ อยู่ เฮาก็สิขนข้าวขึ้นไปใส่รถไถพู้นแหละเนาะ พู้นแหละรถไถเฮาก็ได้ ข้าวก็สุกเบิดท่ง อันนั้นก็เป็นบ่อนเกี่ยวเช้านี้ ผู้ใดดุก็มาแบกข้าวซอยแหน่ คันเกี่ยวนี่ไคๆ แหน่เนาะ บ่เมื่อยปานใด อันแบกนี่ติ จนคานไปในคันนาเมื่อวานนี่ <laughs> บ่เว้าหลายเนาะ ขนข้าวใส่ล้อก่อน ได้หกมัดแล้วเนาะ แล้วก็สิเบิ่งอีกว่าสิได้จักมัด เฮาก็สิหัดแน่ๆเนาะ คันบ่แน่นมันสิตก อุ๊ย เฮาก็สิยู้ขึ้นรถไถเลย นี่ กะสิได้ส่ำนี้เนาะ สาวขนขนข้าวก็ได้หลายเติบ ขนได้หลายหลายล้อแล้ว กะเคิ่งเลยเนาะ ก็ยังอีกประมาณ 3 ล้อหรือว่า 4 ล้อนี่แหละ เฮาก็แล้วเนาะ เฮาก็นั่งพักผ่อนก่อนจักเล็กจักน้อย ฮ้อนแฮง หน้าตาจนบ่ได้เป็นตาเอาเลยเนาะ คันคาย เพราะว่าเอาข้าวแต่กลางนามันก็เมื่อยเติบเนาะ เมื่อยแฮง นั่งพักผ่อนก่อนจักหน่อย เฮาจั่งสิขนต่อเนาะ ชานมเย็นๆเด้ <laughs> เกี่ยวข้าวนี่บ่เมื่อยปานใด ยังได้ยืน อันนี้แบบว่า ยู้ล้อเนาะ ยู้ขึ้นมาตั้งแต่ลุบพู้นนะ ขึ้นมาโนน เมื่อยแฮง สาวขนก็สิขอพักจักเล็กจักน้อย ก็สิไปขนข้าวต่อเนาะ สาวขนก็คลิปนี้บ่ได้มีหยังหลายเด้อ ขนข้าวเนาะ ขนข้าวใส่รถไถหั้นแหละ ขนก็ขนคนเดียวเนาะ เพราะว่าอ้ายก็มัดข้าว มัดข้าวแฮงเมื่อย เมื่อยกว่าขนอีก เพราะว่าก้มอยู่เนาะ แล้วก็ใช้แฮง ก็เมื่อยทั้งสองอย่างหั้นแหละ แต่มัดข้าวสิเมื่อยกว่า เกี่ยวข้าวนี่คือสิบ่เมื่อยปานใดเนาะ คลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนในคลิปอื่นอีกเนาะ สุดท้ายท้ายสุดก็สบายดีสวัสดี บ๊ายบาย คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ